เรามาดูดวงรายวันนะคะของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ การเงินค่อนข้างดีนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ วันนี้ แต่หลายคนมีเรื่องกังวลนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจ คิดหนักคิดมากคิดเยอะ คิดเกี่ยวกับเรื่องคนในครอบครัว คิดเรื่องที่บ้านนะคะ คิดถึงปัญหาค่าใช้จ่ายรายจ่ายนะคะ การเงินช่วงนี้คล่องมือนะคะ คุณมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากนะ ใครที่รอความรักมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษ เงินเข้ามาแบบฟุกๆ เงินเงินค่าในหน้า ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การเงินคล่องมือนะคะ หลายๆคนนะคะ ตอนนี้นะคะ คิดเรื่องบ้านอยากกลับบ้านนะคะ อยากไปอยู่กับครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ ตอนนี้นะคะ หมุนเงินนะคะกำลังหมุนเงินนะคะ รายจ่ายเยอะแต่จ่ายได้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีส้มนะคะ สีส้ม สีฟ้านะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สอง สาม หนึ่ง นะคะ แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ